สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาที่ Inthanin นะคะ ซึ่งที่นี่เป็นคาเฟ่ Inthanin ที่แรกที่อยู่ติดริมทะเลแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่ก็คือ InthaninCUCOStudySpace อ่างศิลาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ภายในร้านที่เป็นอาคารไม้สีขาวนี้ก็จะมีด้วยกันสองชั้น ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราขอไปสั่งเครื่องดื่มกันก่อนนะคะ เมนูเบเกอรี่มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นบราวนี่ ครัวซอง เค้กส้ม เครปเค้ก หรือว่าจะเป็นเมนูอื่นๆนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของชั้นหนึ่งนะคะ เราสั่งเครื่องดื่มแล้ว แล้วก็ระหว่างรอเราจะไปเดินเล่นบนชั้นสองกันนะคะ ด้านบนนี้มีที่นั่งให้เลือกเยอะมากๆเลย แล้วก็เงียบสงบดีด้วยนะคะ ที่สำคัญคือวิวสวยมากๆ แล้วก็รอบตัวอาคารก็จะรายล้อมไปด้วยต้นไม้ สำหรับโต๊ะก็จัดไว้ให้เลือกนั่งได้เยอะแยะมากมาย อาจจะใช้ในการประชุมนั่งอ่านหนังสือก็ได้ แล้วก็จากที่นั่งตรงนี้เราสามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบสวยๆเลย บรรยากาศร่มรื่นมากๆ ให้ฟีลแบบบ้านพักตากอากาศริมทะเลเลยค่ะ จากชั้นสองตรงนี้ก็จะมีประตูสำหรับออกไปโซนที่เป็น outdoor นะคะ ซึ่งจะมีบ่อน้ำอยู่เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นบ่อหินซึ่งเป็นที่มาของอ่างศิลานะคะ ก็จากตรงนี้ก็จะเป็นโซนรอบนอกอาคาร นี่เครื่องดื่มที่เราสั่งได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งชิลๆกันดีกว่า มาแล้วเครื่องดื่มที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นเมนู signature ของสาขานี้นะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวโกโก้เย็น แก้วนี้ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็อันนี้เป็นชาไทย เดี๋ยวขอชิมเมนูนี้ก่อนนะคะ อร่อยอ่ะ มันมีเหมือนเนื้อมะพร้าวกรุบๆอยู่ข้างในด้วย เมนูนี้แนะนำเลย แล้วก็มานั่งจิบชากาแฟแล้วก็ชมบรรยากาศริมทะเลแบบนี้ได้ที่อินทนิลอ่างศิลาเลยนะคะ เราออกมาโซน outdoor ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเลย ส่วนที่อยู่ติดกันนี้ก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน outdoor ที่อยู่ด้านข้างอาคารไม้สองชั้น หรือจะมานั่งชิลๆตรงนี้ก็ได้ แต่ก็จะลมแรงนิดนึง ตรงนี้เป็นโซน outdoor ที่อยู่ข้างอาคารชั้นเดียว ก็จะมีสถานที่แนะนำเป็นสถานที่ที่น่าสนใจที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้บอกด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะมีป้ายอธิบายบอกเกี่ยวกับบ่อหินนะคะ ถ้าเดินตรงมาจากหน้าร้านแค่ไม่กี่ก้าวก็ชมวิวทะเลได้แล้ว จะมาเดินชิลๆแถวนี้ก็ได้ หรือจะถ่ายรูปตรงโซนโขดหินตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการมาที่คาเฟ่ที่ InthaninCUCOStudySpace อ่างศิลาค่ะ สำหรับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Live a Life ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ